หัววัดแรงดันในวันนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดี ราคาคุ้มค่า ส่งของรวดเร็ว และเป็นรุ่นที่ใช้ได้กับทั้งโรงงานทั่วไปและไลน์ผลิตอาหาร รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ด้วยนะคะ เพราะเป็นรุ่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในวันนี้ปุ๊กจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแต่ละรุ่นกันค่ะว่ามีรุ่นไหนบ้างและเหมาะกับงานแบบไหน สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก Tech Quality ค่ะ ในวันนี้นะคะ ปุ๊กมีอีกหนึ่งหัววัดแรงดันในเครื่องฉีดที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันค่ะ และเครื่องนี้นะคะก็คือ Terwin Melt Pressure and Temperature Transducers นั่นเองค่ะ Terwin Instruments Limited ก่อตั้งขึ้นในปี พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยเป็นหนึ่งในผู้ผลิต Melt Pressure and Temperature Transducer Transmittance Indicators Controller และ Signal Conditioner และอุปกรณ์ปรับสัญญาณรายใหญ่ที่สุดในยุโรป และยังเป็นผู้ผลิต Melt Pressure Transducer เพียงรายเดียวในสหราชอาณาจักรอีกด้วยค่ะ ปัจจุบัน Terwin ขายผลิตภัณฑ์ให้กับ โอ อี เอ็ม และโรงงานทั่วโลก ซึ่งเป็นโรงงานที่เกี่ยวกับการอัดขึ้นรูปท่อ ไฟเบอร์ออปติก สายไฟฟ้า บรรจุภัณฑ์ ฟิล์ม ซีลยางยนต์ กรอบประตูและหน้าต่าง ท่อทางการแพทย์ ผลิตภัณฑ์อาหารและยาชื่อดังหลายแห่ง ออกแบบมาเพื่อทดแทนโดยตรงสำหรับเซ็นเซอร์ยี่ห้อ Dynisco Gefran และของคู่แข่งอื่นๆ ในราคาที่คุ้มค่ากว่านั่นเองค่ะ ซึ่งสินค้าแบรนด์ Terwin เนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาดูกันทีละข้อกันเลยดีกว่าค่ะ ราคาที่คุ้มค่าส่งของรวดเร็ว ใช้แทนได้กับเซ็นเซอร์เกือบทุกยี่ห้อ ความแม่นยำสูง accuracy บวกลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรุ่นมาตรฐาน และรุ่นพิเศษบวกลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ Diaphragm Terwin ExtruMax เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน Diaphragm เคลือบ ดี ซี เอ็น ทนทานต่อการกัดกร่อนและการเสียดสีได้อย่างดีเยี่ยม วัสดุภายในหัววัด UltraMax ปลอดภัย ปลอดสารพิษ และไม่ติดไฟ connector แบบ หก pin และ แปด pin ความยาวก้านมาตรฐาน หก นิ้ว ความยาวเพิ่มเติมเลือกตั้งแต่ สาม นิ้วถึง สิบแปด นิ้ว รุ่นใหม่มีระบบ Auto Zero เลือก Output ได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Transducer หรือ Transmitter ตามมาตรฐานอุตสาหกรรม ดูสเปคกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาถึงคำถามยอดฮิตกันดีกว่าค่ะว่า แต่ละรุ่นนั้นแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็เหมาะสมกับงานแบบไหนบ้างนะคะ มาค่ะ ปุ๊กจะพาทุกคนไปรู้จักกับแต่ละรุ่นกัน เริ่มกันที่ Terwin MeltPressure ยู เอ็ม หนึ่ง Series รุ่นนี้จะเป็นรุ่นก้านแข็ง ราคาประหยัดเหมาะกับงานทั่วไปค่ะ Terwin MeltPressure ยู เอ็ม สาม Series เป็นรุ่นที่เป็นก้านแข็งและมีสายอ่อน เหมาะสำหรับงานที่มีพื้นที่จำกัดและอุณหภูมิภายนอกสูง Terwin MeltPressure ยู เอ็ม สี่ Series รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่วัดได้ทั้งแรงดันและอุณหภูมิค่ะ Terwin MeltPressure สองพัน Series รุ่นนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ เพราะเป็นรุ่น Environmentally Friendly เหมาะสำหรับผู้ผลิตท่อทางการแพทย์ หรือผลิตภัณฑ์อาหารและยาค่ะ Terwin ที อี บี พี Series Extrusion Burst Plug and Rupture Disc เป็นอุปกรณ์ป้องกันแรงดันเกินสำหรับเครื่องฉีด Extruder ค่ะ และสุดท้ายคือ Melt Pressure Temperature Sensor เซนเซอร์อุณหภูมิมีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็น Type J K หรือ พี ที หนึ่งร้อย ค่ะ จะว่าไปในวันนี้เราก็จัดเต็มทั้งรุ่นแล้วก็สเปคที่เหมาะกับการใช้งานต่างๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครยังคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรุ่นต่างๆ หรือว่าตัวไหนจะเหมาะสมกับงานของตัวเองแล้ว แล้วก็สามารถมาปรึกษาได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายได้ที่ Line at techquality โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด หรือรายละเอียดขึ้นหน้าจอของท่านในตอนนี้ได้เลยค่ะ